แก่นปล่อยขบวนรถไฟสินค้าส่งตรงถึงแหลมฉบัง หลังภาคเอกชนจับมือร่วมกับการรถไฟไทย ให้บริการขนส่งสินค้าทางรางแบบครบวงจรครับนำร่องในกลุ่มน้ำตาลแปรรูปจากฐานการผลิตยักษ์ใหญ่ทั่วภาคอีสานครับ ที่สถานีรถไฟท่าพระ ตำบลท่าพระ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น นางสาวธนิยา นัยพินิจ รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นพร้อมกับนายสุจิต เชาวสิริกุล รองผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย ผู้แทนจากบริษัทน้ำตาลมิตรผลจำกัด บริษัทปตท.จำกัดมหาชน และบริษัทแฟร์แอนด์ฟาสต์จำกัด ร่วมกันปล่อยขบวนรถไฟขนส่งสินค้า ขบวนที่ 558 ต้นทางสถานีรถไฟท่าพระ ปลายทางสถานีรถไฟท่าเรือแหลมฉบังจังหวัดชลบุรีครับ ถือเป็นครั้งแรกในภูมิภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยมีผู้บริหารการรถไฟแห่งประเทศไทย หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน ร่วมเป็นสักขีพยานกันอย่างพร้อมเพรียงครับ ขบวนรถไฟขนส่งสินค้าในกลุ่มน้ำตาลทรายบรรทุกจากขอนแก่นไปที่ท่าเรือแหลมฉบังครับผ่านระบบราง มีการบรรทุก <coughs> ตู้คอนเทนเนอร์ 36 ตู้ครับน้ำหนักรวม 919,680 กิโลกรัม โดยใช้เวลาเดินทางจากขอนแก่นไปที่ท่าเรือแหลมฉบังประมาณ 10 ชั่วโมงครับ โดยการรถไฟแห่งประเทศไทยจะเป็นผู้ให้บริการในระบบการขนส่งที่เป็นมาตรฐาน เดิมขนส่งโดยรถบรรทุกขนาดใหญ่ปรับเปลี่ยนมาเป็นการขนส่งผ่านระบบรางตามมาตรฐานสากลครับ
ค่ะทางด้านนายชาญศักดิ์ชื่นชม รองกรรมการผู้จัดการใหญ่วิศวกรรมและโครงสร้างพื้นฐาน บริษัทปตท.จำกัดมหาชน บอกว่า ในส่วนของปตท.ค่ะ ได้จัดตั้งบริษัท Global Multimodal Logistics จำกัด หรือว่า GML เพื่อให้บริการด้านโลจิสติกส์แบบครบวงจร เชื่อมต่อกับระบบการขนส่งกับพันธมิตรในสปป.ลาว จีน กัมพูชา มาเลเซีย และสิงคโปร์ ที่ผ่านมาในปี 2565 ค่ะ มีการขนส่งเม็ดพลาสติกไปที่มหานครฉงชิง และ
ครับ
ขนส่งทุเรียนไปที่เมืองคุนหมิง และในปีนี้ค่ะ ปตท.ก็ได้รับพื้นที่สัมปทาน จากการรถไฟแห่งประเทศไทย ที่สถานีท่าพระจังหวัดขอนแก่น ซึ่งเป็นศูนย์กลางของภูมิภาคในการส่งออกสินค้าโดยตรง ไปประเทศจีนหรือว่าผ่านทางท่าเรือแหลมฉบังนั่นเองค่ะ
ครับ